แหล่งเรียนรู้อาสารักษาหมู่บ้าน ตำบลลำพะยา อรบ วิทยากรประจำแหล่งเรียนรู้ นายธนงไหมเหลือง หัวหน้ากองพันอรบลำพะยา นายประจักษ์ทองชูใจ คณะทำงาน ข้อมูลทั่วไปและประวัติความเป็นมาของแหล่งเรียนรู้ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำบลลำพะยา จังหวัดยะลา ได้ดำเนินการจัดตั้งกองพันอรบ โดยมีประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจเข้ามาสมัครเป็นราษฎรอาสารักษาหมู่บ้าน จำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน โดยอยู่ในความดูแลของคณะทำงาน โครงการพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ คณะที่หนึ่ง จังหวัดยะลา ซึ่งมีนายฉลองทองงาม อดีตกำนัน เป็นหัวหน้ากองพันอรบ เริ่มแรกไม่มีงบประมาณ อรบทุกนายที่เข้ามาสมัคร ล้วนมาด้วยจิตอาสาที่จะดูแลรักษาความปลอดภัยภายในตำบล ยึดถือและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ และสิทธิประโยชน์ตามระเบียบคณะทำงาน รวมถึงการปฏิบัติงานในการอยู่เวรยาม และสวัสดิการต่างๆ มีการฝึกอบรมให้ความรู้ ทบทวนการใช้อาวุธ และวิธีการในการป้องกันตัวเอง หรือหมู่บ้าน เพื่อรักษาความปลอดภัยและทรัพย์สิน ให้ความร่วมมือกับราชการและองค์กรเอกชนในพื้นที่ ด้วยการเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ จิตอาสา เพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถในการดูแลความปลอดภัยให้กับหมู่บ้านและชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนอาวุธและวิทยุสื่อสาร จากคณะทำงาน โครงการพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นายฉลองทองงาม หัวหน้ากองพันอรบ ตำบลลำพะยาได้ลาออก จึงได้มีการคัดเลือกให้นายธนงไหมเหลือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำพะยา รับตำแหน่งหัวหน้ากองพันอรบลำพะยา ในพื้นที่จังหวัดยะลา ตำบลลำพะยาเป็นกองพันเดียวที่เป็นหนึ่งตำบลหนึ่งกองพัน ต่างจากตำบลอื่น ซึ่งมีพื้นที่หลายๆตำบลมารวมกันเป็นหนึ่งกองพัน อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงการทำงาน โดยให้กำลังทหารเข้ามาดูแลแทนคณะทำงานโครงงาน กองทัพภาคที่สี่ เป็นผู้จัดสรรงบประมาณในส่วนของงบประมาณอัตราจ้างงานเร่งด่วน เริ่มแรก แปดสิบสี่ อัตรา และในทุกเทศกาลหรือวันสำคัญต่างๆ กลุ่มอรบ จะมีการทำจิตสาธารณประโยชน์ให้กับตำบล โดยแต่ละครั้งจะมีความสามัคคีกันอย่างเห็นได้ชัด คือจะมีการรวมตัวพร้อมกันทุกครั้ง ปัจจุบันกลุ่มอรบตำบลลำพะยามีสมาชิกทั้งหมด สามร้อยสิบแปด คน อัตราการจ้างงานเร่งด่วน มีปรับลดจากเดิม แปดสิบสี่ อัตรา เหลือ สี่สิบแปด อัตรา อรบไม่ได้รับค่าตอบแทน แต่ชาวบ้านยังคงปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม มาฝึกทบทวนการปฏิบัติงานกันทุกเดือน ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลุ่มอรบตำบลลำพะยา มีการร่วมกันกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล จัดตั้งจุดคัดกรอง โดยมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันมาปฏิบัติหน้าที่ อีกทั้งยังมีการทำหน้ากากอนามัยแจกจ่ายให้กับคนในชุมชนอีกด้วย จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สังคมเกิดความเข้มแข็งสามัคคี พลังกำลังประชาชนในพื้นที่ ป้องกันตนเอง และหมู่บ้าน สนับสนุนการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง ประชาชนใช้ชีวิตอย่างสงบ ไม่หวาดระแวง เกิดอาสาสมัครจิตอาสา และสาธารณประโยชน์พัฒนาหมู่บ้าน และดูแลรักษาความปลอดภัยครอบคลุมในพื้นที่ ปัจจัยความสำเร็จ เกิดการมีส่วนร่วมและดำเนินงานร่วมกัน ระหว่างราษฎรในพื้นที่ กับส่วนราชการและองค์กรเอกชน ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ การฝึกอบรมให้ความรู้ ฝึกทบทวนการใช้อาวุธ และวิธีการในการป้องกันตนเอง หมู่บ้าน เพื่อรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินร่วมกัน